ค่ะคุณวราวิทย์คุณพรวดีคะการแพร่ระบาดในรอบนี้ชัดเจนค่ะว่าสาเหตุหลักมาจากการที่เกาหลีใต้การ์ดตก หลังจากผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดมาตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาและพบการแพร่ระบาดระลอกใหม่ทั้งในย่านอิแทวอนนะคะและล่าสุดเนี่ยก็พบการแพร่ระบาดในศูนย์กระจายสินค้าแห่งหนึ่งชานกรุงโซลค่ะ จากการตรวจสอบเมื่อวานนี้นะคะพบว่ามีผู้ติดเชื้อ 69 คนในศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทอีคอมเมิร์ซคูปังในเมืองบูชอนทางตะวันตกของกรุงโซลทำให้ต้องกักตัวพนักงานและผู้ที่เคยเดินทางไปยังโกดังแห่งนี้ประมาณ 4,100 คนโดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจหาเชื้อไปแล้วประมาณ80%การแพร่ระบาดระลอกใหม่ก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้กลับมาพุ่งสูงอีกครั้งค่ะ โดยวันที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดคือวันที่ 3 มีนาคมนะคะ 851 คนจากนั้นจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ลดลงเรื่อยๆโดยวันที่ตัวเลขสูงเกิน 50 คนครั้งล่าสุดคือวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ จากนั้นตัวเลขก็ลดลงเรื่อยๆนะคะทิ้งห่างไปถึง 53 วันก่อนที่ตัวเลขจะพุ่งสูงเกิน 50 คนซึ่งก็คือวันที่ 28 พฤษภาคมหรือเมื่อวานนี้ที่มีผู้ติดเชื้อสูงถึง 79 คนส่วนวันนี้นะคะในเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 58 คนซึ่งทั้งหมดล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดในศูนย์กระจายสินค้าดังกล่าวค่ะ สาเหตุของการแพร่ระบาดครั้งล่าสุดในศูนย์กระจายสินค้าก็คือทางบริษัทไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเว้นระยะห่างนะคะอย่างในโรงอาหารค่ะก็พบว่าพนักงานนั้นนั่งรับประทานอาหารติดกันเหมือนช่วงเวลาปกตินอกจากนี้ก็พบว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการฆ่าเชื้อนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจพบเชื้อโควิด -19 ที่หมวกแล้วก็รองเท้าของพนักงานนั่นแสดงว่าไม่ได้มีการพ่นยาฆ่าเชื้ออย่างที่ควรจะเป็นค่ะ ส่วนการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นในย่านอิแทวอนของกรุงโซลช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้มีอย่างน้อย 261 คนด้วยกันค่ะ การแพร่ระบาดระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นหลังผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 นะคะก็ทำให้ทางการเกาหลีใต้ตัดสินใจกลับมาใช้มาตรการคุมเข้มอีกครั้งค่ะโดยจะมีผลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน มาตรการดังกล่าวก็ครอบคลุมไปถึงการปิดพิพิธภัณฑ์สวนสาธารณะสถานที่จัดแสดงผลงานศิลปะและก็ให้บริษัทต่างๆเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเพื่อลดความแออัดอีกครั้ง นอกจากนี้ก็ยังได้ให้คำแนะนำนะคะให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการรวมตัวหรือไปยังสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น และถ้าหากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า 50 คนติดต่อกันเกิน 1 สัปดาห์รัฐบาลก็จะต้องกลับมาใช้มาตรการเว้นระยะห่างอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งค่ะ และอีกประเทศหนึ่งที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดก็คือศรีลังกาค่ะสาเหตุมาจากชาวศรีลังกาที่ทำงานในต่างประเทศแต่ว่าไม่มีงานทำเนื่องจากการแพร่ระบาดก็ทำให้คนเหล่านี้ต้องการเดินทางกลับประเทศค่ะ ศรีลังกามีผู้ติดเชื้อสะสม 1,530 คนนะคะเสียชีวิต 10 คน ซึ่งตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันส่วนใหญ่ไม่เกิน 50 คนค่ะ แต่ว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขนั้นเพิ่มสูงเกินวันละ 100 คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบทั้งหมดเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศค่ะเนื่องจากไม่มีงานทำ เฉพาะสัปดาห์นี้มีชาวศรีลังกาที่เดินทางมาจากคูเวตประมาณ 460 คน ในจำนวนนี้ติดเชื้ออย่างน้อย 252 คน แต่ว่าทั้งหมดถูกกักตัวภายใต้การดูแลของรัฐบาลค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพบการติดเชื้อเป็นกลุ่มนะคะในค่ายของกองทัพเรือนอกกรุงโคลัมโบ โดยพบทหารเรือและครอบครัวติดเชื้อถึง 771 คน หรือคิดเป็นครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อทั้งประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะศรีลังกาได้ทยอยผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดเมื่อวันที่ 12 และ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้รัฐบาลจะบังคับใช้มาตรการปิดเมืองอีกครั้ง โดยเฉพาะในกรุงโคลัมโบแล้วก็ในเมืองข้างเคียงนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยบังคับใช้ 5 วันเท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าในวันอาทิตย์นี้นะคะจะมีพิธีศพของอดีตนักการเมือง แล้วก็เป็นอดีตผู้นำสหภาพแรงงาน ทางการจึงไม่ต้องการให้ประชาชนไปรวมตัวกันในงานศพ เพราะว่าอาจจะนำไปสู่การแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ การติดเชื้อของผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็ทำให้รัฐบาลศรีลังกาประกาศระงับการเข้าประเทศของคนกลุ่มนี้ไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากมีมากถึง 41,000 คนที่แจ้งความประสงค์ว่าต้องการกลับประเทศ แต่ทางการไม่มีสถานที่สำหรับกักตัวมากเพียงพอค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในศรีลังกาและเกาหลีใต้ เป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ถึงผลที่เกิดจากความประมาทไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการระบาดหรือที่เรียกว่าการ์ดตกนั่นเองค่ะ